ถ้าคุณไม่อยากให้กุหลาบของคุณโดนโรคในช่วงหน้าฝนนะครับลองฟังสิ่งที่ต้องทำในคลิปนี้กันนะครับช่วงหน้าฝนเนี่ยเป็นช่วงที่มีความชื้นสูงมากๆเชื้อราและแบคทีเรียเนี่ยสามารถเจริญเติบโตได้ง่ายครับกุหลาบเนี่ยอาจจะติดโรคนะฮะอย่างโรครากเน่าหรือว่าใบเหลืองนะฮะหรือว่าบางทีก็จะเป็นพวกเชื้อราจุดนะฮะซึ่งถ้าไม่ดูแลเนี่ยจะทำให้กุหลาบของคุณเนี่ยเสียหายนะฮะจนไม่สามารถฟื้นตัวได้นะฮะอย่างร้ายที่สุดเลยนะก็จะเป็นพวกไดแบ็กนะครับวิธีป้องกันนะครับตัวยาที่จะต้องใช้นะครับก็เป็นกลุ่มยาเรื่องของเชื้อรานะครับก็พวกแมนโคเซปฟังกูลานซาพอนอิมิดานะครับช่วงหน้าฝนเนี่ยอยากจะขอแนะนำว่าควรจะใช้สลับกันไปเรื่อยๆนะครับหลังจากที่ฝนตกแล้วนะครับเราควรจะออกมารดน้ำหรือว่าสเปรย์ล้างใบบ้างนะครับเพื่อป้องกันแบคทีเรียนะครับแล้วก็ถ้าใครปลูกในกระถางนะครับก็สามารถรดน้ำได้นะครับแต่ว่าไม่ต้องเยอะสำหรับคนที่ปลูกกุหลาบลงแปลงอยู่แล้วนะครับก็เว้นเอาไว้เลยครับอาจจะมารดในวันพรุ่งนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าระหว่างวันฝนตกอยู่นะครับก็ไม่ต้องรดเลยนะแต่ว่าควรจะฉีดยาเชื้อราป้องกันนะครับกุหลาบเนี่ยครับในหน้าฝนเนี่ยดูแลไม่ยากครับถ้าเราใส่ใจเรื่องการระบายน้ำการตัดตกแต่งกิ่งนะครับเท่านี้นะครับคุณก็จะชนะในช่วงหน้าฝนได้นั่นเองครับสวัสดีครับ